ทับทิมครับผมดูโชว์โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ แหม สามตัวครับผมสามตัว
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาตกปลากันครับผม น้องต้องครับผม ฝากติดตามช่องน้องเขาด้วยนะครับเฟซบุ๊ก
เอาไอ้สัตว์ขึ้นทางนี้เหรอ
นะครับ ครับ ดูครับดู ได้ไหมได้ไหม
ไป
ครับเพื่อน มา ตกปลาไปไหน
อะไรครับ เอาไหม เนี่ยเอามาเอามา
ทับทิมครับผมดูโชว์โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ แหม สามตัวครับผมสามตัว เอาครับกัดแล้วครับดึงครับดึงครับผม โอเคครับผมเอาเอา เอามาโชว์ครับมาโชว์หน่อยครับมาผม มาโชว์หน่อยครับผมมาโชว์หน่อยครับ ตัวที่สี่ครับผม อ่าเอาครับผม <laughs> ดู อือหือ แกะไม่ได้ครับผม <laughs> ได้ไหมได้ไหม
อะไรกันนี่
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว อ้าวว้าว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ว้าวว้าว เอา เอาโอ้โห ประมาณสามกิโลกว่านะครับ
โอ้โห
ตัวนี้ใหญ่เกิน ใหญ่เกินถ้าตัวนี้ใหญ่เกินมาโชว์หน่อยครับผมโชว์หน่อยครับ
อือหือ
จัมโบ้
จัมโบ้จัมโบ้ครับ
เออใส่เลยใส่เลยมีเยอะแล้วมีเยอะแล้ว
ไหนวะตัวนี้
ใส่ครับใส่โอ้โห ใส่เหยื่อครับผมใส่เหยื่อครับผม ไหน เล็บสีดำ <laughs> อย่างจับอ่ะ
รอบนี้ขอปรากฏขาวก็พอครับ
ครับผม <laughs> เน้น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  เอาเงียบ เอา ปรากฏค่ะ เอามาแล้วมาแล้ว เน่นี่นี่สามกิโลตัวสามกิโล
ครับ โอ้โห
สามกิโลครับ
ฉลามครับฉลาม
โอ้โห โชว์โชว์กล้องหน่อยครับโชว์กล้องหน่อยครับ โอ้โหไม่เห็นเลยเห็นแต่มือ ปรากฏ
มาแล้วครับโอ้โห ว้าวดึงอย่าจับว้าว ครับผมครับผม โอ้โห อย่าจับ เอาเดี๋ยวครับเน้นเน้นเน้นโอ้โหตัวนี้ประมาณสามโล ตัวแม่ ท้องท้องท้องเหรอมีไข่มีไข่กินไข่ปล่อยปลาแล้ว เดี๋ยว ตัก เอาเร็วเร็วเร็ว อีกตัวโดดแล้วโดดแล้ว ตัวนี้